ไขปริศนาภาพรห้าในครัวที่มีติดแทบทุกร้านอาหารว่าทรงทอดอะไรและใครเป็นผู้ฉายพระรูป เชื่อว่าคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เคยพบเห็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้าในขณะทรงสรงสบายๆประทับหน้าเตาถ่านและทรงกำลังทอดอะไรบางอย่างด้วยพระองค์เองซึ่งพระบรมฉายาลักษณ์นี้ถือเป็นมหามิ่งมงคลแก่ร้านอาหารทั่วประเทศจึงมักจะนำติดประดับไว้ในร้านเพื่อบูชาเสมอ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าพระองค์ท่านกำลังสนพระทัยทอดสิ่งใดอยู่และใครกันที่เป็นคนฉายพระรูปนี้ไว้ได้ ภาพนี้ถูกถ่ายไว้ได้ในขณะที่พระองค์ประทับณบริเวณพระที่นั่งวิมานเมฆพระราชวังดุสิตและมีพระประสงค์จะเสวยปลาทูซึ่งเป็นพระกระยาหารที่โปรดปรานอย่างมากอีกทั้งจะหาใครทอดได้ถูกพระราชหฤทัยนั้นก็ยากมีเพียงแต่เจ้าจอมเอิบเท่านั้นที่ทอดได้อร่อยไม่เหม็นคาว แต่ณคราวนี้ทรงลองทอดด้วยพระองค์เอง อีกทั้งยังรับสั่งให้เจ้าจอมเอิบสลับหน้าที่ไปเป็นช่างภาพฉายพระรูปเก็บเอาไว้เนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีข้าราชบริพารคนไหนใช้กล้องเป็นนักมีแต่เพียงเจ้าจอมเอิบพระสนมคนโปรดนี่แหละที่สามารถใช้กล้องและสามารถล้างรูปได้ด้วย ที่มาที่ไปของรูปนี้ก็มีอยู่ว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงโปรดเสวยปลาทูเป็นอย่างมากยิ่งในสมัยนั้นปลาทูนี่จัดเป็นของหรูเมื่อพระองค์เสด็จเมืองเพชรคราวใด ก็มักจะเอ่ยถึงปลาทูเสมอด้วยความที่เจ้าจอมเอิบมีหน้าที่ทอดปลาทูถวายมาตลอดครั้งหนึ่งรัชกาลที่ห้าทรงมีรับสั่งว่า เรื่องทอดปลาทูข้าอยู่ข้างจะกลัวมากถ้าพลาดไปแล้วข้ากลืนไม่ลงขอให้จัดตั้งเตาทอดปลาที่สะพานต่อเรือนข้างหน้าข้างในบอกกรมวังให้เขาจัดรถให้นางเอิบออกไปทอดเตรียมเตาและกระทะให้พร้อม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีพระมเหสีพระราชาและพระสนมถึงเก้าสิบสองคนแต่หนึ่งในเก้าสิบสองที่ทรงโปรดปรานมากที่สุดคนหนึ่งคือเจ้าจอมเอิบผู้มีสิริโฉมงดงามและเก่งในหลายเรื่องเจ้าจอมเอิบอยู่ในกลุ่มเจ้าจอมก๊อกออ่างคือพี่น้องมีชื่อด้วยพยัญชนะออ่างคือลูกสาวสกุลบุญนาคที่ได้เป็นฝ่ายในเป็นธิดาของเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์ หรือเทศบุญนาคซึ่งเป็นบุตรของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ก่อนหน้านี้ท่านได้เป็นเจ้าเมืองเพชรบุรีเจ้าจอมเอิบได้รับเลือกเป็นนางมยุรฉัตรเข้าในกระบวนแห่โสกันสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เสร็จงานแล้วถวายตัวเป็นข้าฝ่ายในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ขณะนั้นอายุได้สิบสองปีและได้อยู่ในวังกับเจ้าจอมมารดาอ่อน ผู้เป็นพี่สาวจนได้เป็นเจ้าจอมเนื่องจากเจ้าจอมเอิบนั้นเป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงามที่สุดในบรรดาพี่น้องกล่าวกันว่า ท่านเจ้าจอมเอิบนั้นมีคุณสมบัติตรงตามตำราหญิงงามอันเป็นที่นิยมแห่งยุคสมัยนั้นทีเดียวกล่าวคือหน้าตาที่อ่อนหวานงดงามเยือกเย็น กล่าวกันอีกว่าท่อนแขนของท่านเจ้าจอมเอิบนั้นงดงามกลมกลึงราวกับลำเทียนจึงเป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพิเศษได้ตามเสด็จไปแปรพระราชฐานประพาสหัวเมืองเหนือเมื่อพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หรือไปประทับที่พระราชวังบางปะอินเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า และเสด็จประพาสต้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นผู้ถวายงานอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งสิ้นรัชกาลเช่นเดียวกับเจ้าจอมเอี่ยมผู้เป็นพี่สาวแท้ๆ เจ้าจอมเอิบมีความสามารถในการใช้กล้องถ่ายภาพสามารถถ่ายภาพและล้างรูปได้ด้วยตัวเองเป็นช่างภาพสมัครเล่นในราชสำนักซึ่งได้ถ่ายภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์ของเจ้านายหลายพระองค์